ถ้าพูดถึงมือกีตาร์นะ จริงๆนะพี่ในวงการดนตรีผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักพี่กบไมโครนะ คือเป็นตำนานของมือกีตาร์ในประเทศไทยจริงๆ
อืม
ตอนนั้นประกวด Hot Wave Music Award ก็เพลงร็อกล้วนๆเลย ยังจำได้เลยว่าเฮ้ยไอตอนประกวดเนี่ยพี่กบเป็นกรรมการด้วย
ที่พี่เป็นคนให้เขาตกรอบมันจริงไหมฮะ
อาจจะใช่นะ
อาจจะ
ผลรวมนะพอรวมไปรวมมา
เออ เออมันอาจจะแบบยังไม่ได้ อะไรประมาณนั้น
รห้าได้เจอ วงดนตรีวงหนึ่งชื่อว่า The Gang The Gang ก็เป็นพวกวงล็อกห้องซ้อมทุกห้องไม่ให้ล็อกซ้อม
ห้ามเล่นดนตรีล็อก
พอได้ยินเสียงดนตรีล็อกปุ๊บ Highway Star ขึ้นมาปุ๊บตัดคัดคัดเอาปุ๊บออกไล่ออกจริง
จริงเหรอเพราะอะไรอ่ะพี่กบ
เออโหดจัง
แล้วผมได้ข่าวมาว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องกีตาร์พี่แอบไปแกะเพลงของ Big Boss เข้ามาด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ก็ฟังคอร์ดมานะครับ
พี่ฟังคอร์ดแล้วพี่สามารถเล่นได้เลยเหรอ
เปลี่ยนคีย์ได้ด้วย
พูดเป็นเล่นนะ
นี่
อยากให้พี่กบเล่นเพลงของ Big Boss ให้ Big Boss เป็นคนร้องดีไหม
อ่า
One two three
เมาส์พอกัน พี่พอไปดิพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยไม่มาเร็วจังเนี่ยวันนี้
แต่งตัวเร็ว
อ๋อเอานี่พี่จะหาผมมาสายอย่างนี้เหรอ
ตอนแรกว่าจะใส่หนังทั้งตัวเลย
อ่าเพื่อ
ล็อกๆเนี่ยวันนี้มีกีตาร์มา
เฮ้ยถ้างั้นผมว่าพี่ลองคุยเรื่องกีตาร์ก่อนไหมก่อนเข้าคอนเทนต์รายการเราก็น่าจะดีนะ
เอาดิ
อย่างอย่างตัวนี้มันความพิเศษมันคืออะไรอันนี้ผมไม่รู้ไงพี่ว่า
กีตาร์คนรวย
ฮะพี่ผมผมผมฟ้องพี่ได้นะผมฟ้องพี่ได้นะ
<laughs> มันแพง
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ตัวเนี้ยชื่อเควินไรอัน ตัวเนี้ยห้าแสนกว่า
ห้าแสนตัวเนี้ยนะ
อ่าเนี่ยมันเฟอร์รารี่ของกีตาร์โปร่ง
ไม่อัดแล้วอ่ะ
ไม้ป่าเดียวกัน
เฮ้ยเรามีตัดตลกด้วย
เอาทำไมนะ
นี่เฮ้ยแต่มันสวยนะ
<laughs> ก็เขาต้องเอามาประกอบให้มันแต่ไม้นี่เป็นร้อยปีนะ
โอ้ดียากเลยว่ะถ้าคุยกีตาร์นะเฮ้ยแต่ผมว่าเราเราเปิดรายการโดยการที่เล่นกีตาร์นี้ก็ดีนะแต่ถ้าคุยกับผมผมว่าคอนเทนต์มันจะไม่คมเว้ยพี่เดี๋ยวผมมีแขกรับเชิญวันนี้เป็นแขกเซอร์ไพรส์พี่ด้วยดีไหมเดี๋ยวผมไปพาแขกรับเชิญมา
อ่า อ่าเป็น
พี่เล่นชิวๆไปก่อนรอแป๊บเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอาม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 าใครวะ
นี่ครับเชิญครับลูกพี่เอ๊
เย
เซอร์ไพรส์ครับแขกรับเชิญครับ
้ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบอสครับสวัสดี
สวัสดีเป็นทางการครับพี่กบฮะ
ว้าว
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
เชิญเลยครับเชิญนั่งเลยครับนี่ The Living Legend นี่คุยกับพี่เลยดีกว่านี่ครับ
โอ้โหอ่า ครับ
Big Boss ของเราชื่นชอบกีตาร์มาก
ครับ
ครับ
สะสมกีตาร์มากแล้วเมื่อกี้เขาก็โชว์ทักษะกุ้งกิ่งจิงกระเบลงูปลาปลาพี่โชว์เขาเลยว่าของจริงเขาเล่นกันยังไงอะไรอย่างงี้อ่ะ
ครับ อ๋อบอสเขาก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับตอนนี้หนักเท่าไหร่ครับบอสตอนนี้หนักเท่าไหร่ครับบอส
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาสามโลแล้ว
ครับผม
ขออนุญาตพูดคุยก่อนละกันก่อนที่พวกคุณจะโซโล่กีตาร์เพราะไม่งั้นผมจะดูเป็นชาวบ้านหนึ่งไม่มีบทพูดทันทีเลยถ้าพวกพี่เล่นกีตาร์กันสองคนทำไมถึงเล่นดนตรีมาและกลายเป็นความรักจนเป็นอาชีพที่พี่ไปสุดได้ขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่เรารู้จักกับพี่กบมาพี่กบสุดในทุกทางที่พี่ตัดสินใจว่าจะทำเลยอยากรู้จุดเริ่มต้นแบบว่าสั้นๆเอาสักแค่สามวินาทีพอพี่
อ่า ได้อะ
โอ้โหครับจบแล้วครับโอเค
เฮ้ยโหนี่เฮ้ยของจริง อยากรู้ว่าแบบให้คนได้เข้าใจคร่าวๆเลยว่ามันไปมายังไงครับพี่
เออสั้นมาก
คือกีตาร์นี่ครับพี่พี่เล่นเป็นตั้งแต่พี่อยู่ชั้นป
ครับ
สอง
ครับ
จนกระทั่งโตมาแล้วก็มาอยู่ชั้นมัธยมปีที่สอง
ครับ
ไปเห็นวงร็อกวงวงแรกที่โรงเรียนเตรียมอุดมเดินเข้าไปเกาะหน้าเวทีอ๋อนี่ดนตรีร็อกเหรอ แล้ววันนั้นตัดสินใจวันนั้นเลยว่าฉันจะเป็นมือกีตาร์ร็อกให้ได้
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้สึกว่านี่แหละคือภาพที่ฉันจะเป็นนักดนตรีฉันจะเป็นวงร็อก
ครับ ครับคือเสียงกีตาร์เสียงที่ออกมามันแบบว่าที่เราจะรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่เราอยากจะทำที่สุด
ครับ ณวันนั้นคือจุดเริ่มต้นแล้วก็คือมุ่งเป้าตั้งแต่วันนั้นเลย
ฝึกอย่างเดียวเลยครับ
ตอนฝึกนี่ฝึกหนักขนาดไหนฮะ
ฝึกแบบว่าเอาเป็นเอาตายกับมันเลย
ก็คือเล่นได้เลือดนี่คือไม่ได้ว่าเล่นจนเล็บฉีกหรืออะไรนะครับคือเล่นอยู่แล้วก็คนเดินเมาเมาขวดฟาดหัวเล่นจนได้เลือด
ไม่ใช่มือมือเขาถลอกเออ
โทษทีโทษทีครับพี่โทษที เพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันนั้นจนถึงวันที่พี่เป็นนักดนตรีอาชีพใช้เวลานานแค่ไหนครับ
มสองมสามมสี่มห้าได้เจอ วงดนตรีวงหนึ่งชื่อว่า The Gang The Gang ก็เป็นพวกวงร็อกห้องซ้อมทุกห้องไม่ให้ร็อกซ้อม
ห้ามเล่นดนตรีร็อก
พอได้ยินเสียงตีร็อกปุ๊บ Highway Star ขึ้นมาปุ๊บตัดคัดคัดเอาปุ๊บออกไล่ออกจริง
จริงเหรอเพราะอะไรอ่ะพี่กบ
เออโหดจัง
เพราะว่าสมัยนั้นต้องตีร็อกเราเล่นด้วยความไม่มีโน้ตฮาวเราก็พังพังเครื่องอย่างเดียวเลย
อ่า อ๋อเพราะมันดูรุนแรงใช่ไหมพี่
ดูโหดร้ายรุนแรง
มันทำลายเครื่องอย่างเดียวมห้ามาเจอวงเดอะชื่อว่า The Gang ต่อมา
ครับ
The Gang อ่ะไปโดนเปลี่ยนชื่อ
ครับ
เป็นไมโคร
อืม อืมที่มาของไมโคร
อ๋อ
นะครับ
อย่างนี้นี่เองกี่ปีครับในการทัวร์คอนเสิร์ตมาตลอดระยะเวลาของไมโครที่พี่ไปสุดขนาดนั้น
อ่าครับ ทั้งไมโครแล้วก็ทั้งงานเดี่ยวแล้วก็งานที่ไปเล่นกับน้องๆนับจากอายุสิบเจ็ด
ครับ ครับ
จนถึงห้าสิบห้าครับคือเล่นดนตรีอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย
และคำถามสั้นๆง่ายๆครับ ทุกจังหวัดไหมพี่
คุณหมายถึงอะไร
การพี่คนดีฮะ พี่คนดีพี่เหมือนกัน
ครับผม โอ้โหรักครอบครัวเราคนรักครอบครัวเออถามอะไรอย่างนี้ได้ยังไงไม่มีนะเราไม่มีปักธงรายจังหวัดไม่มีนะ
เออเออครับ เขินอยู่
เขินเลยได้ข่าวมาเหมือนกันครับพี่พอนี่ก็เป็นแฟนคลับตัวยงของวงไมโครครับถึงขนาดไปเกาะอยู่ขอบหน้าเวทีเลย
ครับ อ่าแน่นอน ใช่
เมื่อก่อนดังขนาดไหนอะบอกสิ
ก็ดังขนาดที่ถ้าพูดถึงมือกีตาร์นะผมว่าจริงๆนะพี่ในวงการดนตรีผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักพี่กบไมโครนะคือเป็นตำนานของมือกีตาร์ในประเทศไทยจริงๆแล้วก็ตอนนั้นประกวด
อืม
Hot Wave Music Award ก็เพลงร็อกล้วนๆเลย
อ่า
แล้วก็ยังจำได้เลยว่าเฮ้ยไอตอนประกวดเนี่ยพี่กบเป็นกรรมการด้วย
ที่พี่เป็นคนให้เขาตกรอบนั่นจริงไหมฮะ
อาจจะใช่นะ
อาจจะ
ผลรวมนะพอรวมรวมไปรวมมา
เออ เออมันอาจจะแบบ ยังไม่ได้ อะไรประมาณนั้น เมาส์พอกัน ทีนี้ก็คืออย่างที่เราได้เห็นในงาน The Icon Evolution กันไปแล้วนะครับจับอยู่ได้หนึ่งประเด็นที่ผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆคือพี่บอกพี่หาอีกหนึ่งอาชีพ
ครับ
เพราะเราไม่ประมาทแล้วและพี่กล้าเรียกตัวเองว่าวันนี้ฉันก็คือพ่อค้าออนไลน์คนหนึ่ง
Very proudly to present ว่าผมเป็นพ่อค้าออนไลน์
นี่แหละ สิ่งที่ผมขนลุกและผมบอกโหพี่คนนี้
ครับ
เป็นไอดอลเราจริงๆเพราะเขายืนหยัดและเขามั่นใจและเขาภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำในทุกๆอย่างวันนี้เป็นยังไงบ้างครับมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัท The Icon Group
ก่อนที่พี่จะก้าวเข้ามาใน The Icon Group เนี่ยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกกับบอสว่า
ครับ
พี่สแกน The Icon ทุกมุม
อืมคือศึกษามาก่อนเยอะ
แกนพี่ เวลาที่เขามองธุรกิจตัวเดียวหนึ่งเขาจะสแกนว่าอันเนี้ยห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาสแกนจนกระทั่งเขาบอกพี่
อ่า
ไอคอนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความ clean ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวระบบตัวบริษัทปลอดหนี้
ครับ อ่า
Product Clean ทุกอย่างยอดขายอนาคตผลกำไร
ครับ
ถ้าพี่ไม่โดดเข้าวันนี้พี่จะเสียใจ
อืม
ครับนั่นคือเป็นจุดที่ทำให้พี่เข้ามาเรียนออนไลน์ก่อน
ครับ
ครับ
แล้วก็ไปในงานของไอคอนกลับออกมาจากงานก็มาที่ Icon House รามอินทรานี่แล้วก็ตัดสินใจร่วมงานเลยครับ
ก็เลยตัดสินใจร่วมงานอย่างมั่นใจจากการศึกษาจริงจังพี่พอครับผมต้องถาม
ครับ
ครับ
พี่ก่อนอันนี้ผมต้องขออนุญาตกลับมาถามพี่ภูมิใจไหมพี่ในสิ่งที่พี่เริ่มต้นมาคนเดียวความคิดของเราเราจะทำแบบนี้แบบนี้แต่ละคนก็ประสบความสำเร็จกลับไปเพื่อทำให้ครอบครัวของเขาดีขึ้นพี่รู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับ อ่า อืม คือพี่ดีใจแหละที่แบบมันอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเองเนอะ
ครับ ครับ
มันก็ได้มีโอกาสช่วยหลายๆคนหลายๆครอบครัวให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่สำคัญเลยว่าเขาจะมีเงินอยู่เท่าไหร่หรือมีหนี้อยู่มากแค่ไหนอะพี่เชื่อว่าทุกคนมันมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นชีวิตตัวเองอะให้มันดีได้แต่เรื่องแรกที่เขาต้องต้องตั้งใจ ทำสำหรับชีวิตตัวเองเลยก็คือต้องอนุญาต ให้ตัวเองได้ได้เจอกับโอกาสใหม่ๆในชีวิตบ้างเออเหมือนกับการที่พี่กบมานั่งอยู่กับพวกเราวันนี้นะฮะคือเป็นเรื่องที่ผมภูมิใจมากเลยนะ
ครับ
แต่เชื่อป่ะถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะจะมีพี่กบนั่งอยู่ตรงเนี้ยผมไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าแบบ พี่กบจะอนุญาตให้ตัวเองเป็นมากกว่านักดนตรี
ครับผม
คือผมผมนึกภาพนั้นไม่ออกอ่าแล้วผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็นึกภาพนั้นไม่ออกมันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ที่เราอาจจะต้องเห็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตล่วงหน้าก่อนนะฮะด้วยการที่เรา ศึกษาโอกาสใหม่ๆเรียนรู้กับโอกาสใหม่ๆอยู่ตลอดถ้าเกิดว่าเราเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้ฮะให้มันดีมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออทำไมไอ้ช่วงที่ทุกคนดาวหมดทำไมธุรกิจออนไลน์มันโตสวนกระแส
ครับ
ผมว่ามันเป็นเพราะมันไม่ได้ถูกชะลอหรือทำให้หยุดกิจกรรมทางธุรกิจทั้งหมดมันก็เลยสะสมความสำเร็จได้ต่อเนื่องเหมือนกับตั้งแต่ปีแรกจนปีที่สี่เนี่ยไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรเข้ามา มันไม่เป็นปัญหาสำหรับธุรกิจออนไลน์
ครับ
นะครับ
นอกจากมี vision แล้วอ่ะเขามี mission ที่จะไปถึง vision นั้นๆด้วยในฐานะที่ทำพิธีกรมานานเหมือนกันนะวันนี้ผมตื่นเต้นนะพี่กบผมพูดจริงๆเลยพี่คือคนที่ผมชอบมากและกล้าพูดจริงว่าพี่คือไอดอลผมแล้ววันนี้ผมต้องสัมภาษณ์พี่อ่ะรวมถึงสัมภาษณ์พี่ชายของผมคนนี้ร่วมกันแล้วผมได้ข่าวมาว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องกีตาร์พี่แอบไปแกะเพลงของ Big Boss เข้ามาด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ก็ฟังคอร์ดมานะครับ
พี่ฟังคอร์ดแล้วพี่สามารถเล่นได้เลยเหรอ
ระดับนี้แล้ว <laughs> ระดับนี้แล้ว
แบบก็ไม่คืออยากรู้คือผมไม่มีความรู้จริงไงพี่พอคือแบบสมมติฟังเนี่ยเขาเล่นอย่างนี้เหมือน copy paste อย่างนั้นได้เลยเหรอ
เปลี่ยนคีย์ได้ด้วย
พูดเป็นเล่นนะ
นี่ ฟังเสียงนักร้องแล้วเปลี่ยนเลย
จริงเหรอ
ครับ
ถ้างั้นผมงี้ได้ไหมเดี๋ยววันนี้ผมเชื่อว่าเราน่าจะอิ่มหนำสำราญกับรายการเมาส์พอกันไปแล้วอยากให้พี่กบเล่นเพลงของ
ครับ
Big Boss ให้ Big Boss เป็นคนร้องดีไหมปิดรายการกันอย่างนุ่มซุ่มกลิ่ม
นี่ เขาเล่นเพลงของคนอื่นได้
ได้
แต่ผมเนี่ยเล่นเพลงตัวเองยังไม่ได้
ถ้างั้นผมว่ากีตาร์พี่วางเป็น prop ก็พอทำหน้าที่พอดีไหมดีไหมวันนี้กลมกล่อมนะครับแล้วก็จบรายการกันด้วยรอยยิ้มครับแต่ว่าเรามีคำถามท้ายรายการของเราครับรางวัลก็คือเสื้อของรายการเราเมาส์พอกันห้ารางวัลนะครับคนที่ตอบถูกและทีมงานก็จะคัดเลือกครับห้ารางวัลที่เราจะส่งเสื้อไปให้คุณถึงบ้านเลยคำถามมีอยู่ว่าพี่กบครับ
ขอบคุณครับ
เริ่มเล่นกีตาร์ตั้งแต่เรียนอยู่ ชั้นไหนครับพี่กบเขาได้พูดจากปากเขาเองไปแล้วเพราะฉะนั้นคำถามนี้ถือว่าง่ายมากๆนะครับ
อ่า ครับถ้าตั้งใจฟังรู้แน่นอน
ถูกต้องใครตอบได้ครับห้ารางวัลคำถามที่ตอบถูกนะครับคอมเมนต์ณตรงนี้ได้เลยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับครับวันนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับปิดท้ายด้วยเพลงนี้เลยครับเชิญครับ
One two three แม้บางวันอาจจะทำให้เธอหนักใจ แม้บางคืนมันจะเหนื่อยล้าสักแค่ไหนจะไปถึงฟ้า โอ้ ฝันไม่สิ้นสุดจะสู้ถึงที่สุด จะเราเดินไปด้วยกัน จะไปสุดขอบฟ้า ไกลแสนไกล เธอคือที่หนึ่งที่สุดของหัวใจ อยากให้เธอเดินไปกับฉัน ได้หรือเปล่า พี่กบมานั่งอยู่กับพวกเราวันนี้คือเป็นเรื่องที่ผมภูมิใจมากเลยนะผมไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าแบบพี่กบจะอนุญาตให้ตัวเองเป็นมากกว่านักดนตรี
ก่อนที่พี่จะก้าวเข้ามาใน The Icon Group เนี่ยนะครับพี่สแกนทุกมุมไม่ว่าจะเป็นตัวระบบยอดขายอนาคตแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาเรียนถ้าพี่ไม่โดดเข้าวันนี้พี่จะเสียใจ
อยากให้เธอเดินไปกับฉัน ได้หรือเปล่า